โคนันนักสืบตัวเลข เรื่องเล่า ลุงสัน ผู้โชคดี ช่วงนี้ถ้าเอ่ยชื่อลุงสันไม่มีใครไม่รู้จัก หลังจากลุงสันถูกรางวัลใหญ่ วันที่ 2 มกราคมจำนวน 1,500 ใบ และล่าสุด 17 มกราคม อีก 4,850 ใบ ตัวเลขเหล่านี้ทำให้ชื่อของลุงสันกลายเป็นที่จับตามองของคนทั้งวงการ หลายคนเฝ้ารอ รอเพียงคำเดียวจากปากลุงว่า ลุงซื้อเลขอะไร แต่เรื่องมันไม่ง่ายแบบนั้นครับ ลุงสัน ชายผู้ไม่ให้ความหวังใครเรื่องตัวเลข ลุงสันเป็นคนชัดเจนมาก ไม่บอกเลขใคร ไม่ชี้นำใคร แม้แต่ลูก เมีย หรือคนในครอบครัว ก็ยังไม่รู้ว่าลุงจะซื้อเลขอะไร ยิ่งทำให้คนยิ่งสงสัย ยิ่งอยากรู้ ยิ่งอยากแกะรอย วันนี้แอดประวัติทีวี Pnewssurin Thailand ขออาสาเป็นโคนันนักสืบตัวเลข ลองไล่เรียงข้อมูลทั้งหมดแบบไม่ฟันธง ไม่มโน แต่ดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เบาะแสแรก เลขหลุดปาก 985 ก่อนหน้านี้มีคลิปของน้องกิตติหมวย ที่เข้าไปพูดคุยกับลุงสัน ในจังหวะหนึ่งน้องถามว่า ลุงชอบเลขอะไรคะ ลุงสันเผลอพูดออกมาว่า 985 ตั้งแต่นั้นมาเลขนี้ก็กลายเป็นประเด็นยาว หลายคนยังคาใจว่านี่คือเลขที่ลุงชอบจริง หรือแค่พูดผ่านๆกันแน่ เบาะแสที่ 2 อายุลุง ลุงสันอายุ 62 ปีทำให้หลายคนหยิบเลข 62 ไปเป็นแนวทาง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้น แต่ลุงก็ยังไม่เคยพูดเองอยู่ดี เบาะแสที่ 3 รถไถคันโปรด ในไลฟ์สดกับคุณเอ ลุงสันพูดซ้ำถึง 3 ครั้งว่า ลุงรักรถคันนี้มาก ชอบรถไถคันนี้มาก หลายคนก็พยายามมองหาทะเบียนรถไถ แต่ปรากฏว่าไม่มีทะเบียน ลุงไม่ติดป้าย เก็บไว้เป็นส่วนตัว ป้องกันการเชื่อมโยง สิ่งเดียวที่ลุงบอกคือ รุ่นรถไถ 50 ถึง 60 เบาะแสที่ 4 รถตักกะลามะเคราใกล้รถไถ ทะเบียนคือ 36 แต่จุดนี้ต้องบอกชัดๆว่า รถตักไม่ใช่ของลุงสัน เป็นแค่รถที่อยู่ใกล้กัน แต่ก็ถูกหยิบไปตีความกันไม่น้อย เบาะแสจากแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ลุงไปซื้อ พูดถึงตัวเลขที่ลุงเคยหยิบเคยถาม มีเลขที่ถูกพูดถึงคือ 90 76 และยังโยงกลับมาที่ 985 แต่ทั้งหมดนี้ลุงสันไม่เคยบอกว่าใช่ สรุปแบบโคนันไม่ฟันธง จากข้อมูลทั้งหมดที่มี ตัวเลขที่คนพูดถึงกันคือ 62 อายุลุง 985 เลขหลุดปาก 50 ถึง 60 รุ่นรถไถ 36 รถตักใกล้เคียง 76 หรือ 90 จากแม่ค้า ย้ำอีกครั้ง ลุงสันไม่ได้บอกเลขใครเลย ทั้งหมดคือการตีโจทย์ของพวกเราเอง แต่ถ้าให้แอดประวัติทีวี Pnewssurin Thailand มองแบบโคนัน แอดขอมองไปที่ 50 มากที่สุด เพราะเป็นเลขที่ลุงพูดถึงบ่อย และเป็นเลขที่ลุงเลือกจะบอก โดยต้องไม่มีทะเบียนมาเชื่อมโยง <laughs>
กิกิกิ ฝากติดตาม ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการเล่าเรื่อง การแกะรอย ไม่ใช่การชี้นำ ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ แอดประวัติทีวี Pnewssurin Thailand สวัสดีครับ